อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นแหละนะเวลามัน มีทุกขเวทนาเกิดขึ้น กายทุกข์ใจทุกข์ด้วยหรือเปล่าอย่างนี้นะ ถ้ากายทุกข์ใจเฉยๆอยู่จะไม่รู้สึกทรมาน ถ้ากายทุกข์แล้วใจก็ทุกข์ไปกับมันด้วย ไม่ทุรนทุรายเลย วุ่นวายขึ้นมาทันทีนะสภาพจิตจะเป็นอย่างนั้น นะ ความทุกข์ก็จะเพิ่มมาอีกหลายเท่า ฝึกเนี่ยฝึกจนกว่าใจมันจะเป็นกลาง ต่อสุขและทุกข์ที่กำลังปรากฏขึ้นในขณะนั้นให้ได้แค่นั้นเอง นะหน้าที่ของผู้ปฏิบัติผู้ภาวนามีอยู่แค่นั้น นะเพราะยังไงเราก็ต้องไปเจอทุกข์อยู่ดี นะอีกเพียบไม่ต้องห่วงนะพออายุมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มาละ นิ้วล็อก ไหล่ติดสะบักจมอะไรสารพัด มันจะโผล่มาทีละอย่างสองอย่าง เราแบบย่อยเริ่มไม่ดีแล้วนะขับถ่ายเริ่มไม่สะดวกอะไรเงี้ย กินอะไรก็ชักจะไม่ อร่อยเหมือนเมื่อก่อน ผิวแห้งอะไรเงี้ยนะ สารพัด ความยืดหยุ่นของ กล้ามเนื้อของร่างกายอะไรมันจะค่อยๆหายไป นะพออายุมากขึ้นนะ ขณะเดียวกันกิเลสยังเท่าเดิม ปัญหาคืออย่างนั้น กิเลสมันก็ไม่ได้เสื่อมไปตามสังขารร่างกาย ยังอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยาก สารพัดนะ อยากสวยอยากรวยอะไร ยังเท่าเดิมทีนี้มันจะทุกข์กว่าเดิม ที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้ มันชักจะหงุดหงิดตัวเองแหละสมองก็เริ่มจำอะไรไม่ได้หูตาฝ้าฟาง ความโลภเหมือนเดิม ทีนี้ความกลัวตายก็จะเริ่มโผล่มาแล้วทีนี้ ป่วยหน่อยก็แล้วห่วงลูกห่วงหลานแต่เราไม่อยู่เขาจะอยู่กันยังไง นะปรุงแต่งไปสารพัดนะ ทรัพย์สมบัติจะแบ่ง ให้ลูกคนโน้นเท่าไหร่ลูกคนนี้เท่าไหร่ นะ ไหนจะห่วงลูกมันยังเอาตัวไม่รอดเลย นะอายุขนาดนี้แล้ว 30-40 ปีแล้วมันยังเอาตัวไม่รอดเลยนะยังห่วงหลาน ห่วงหมาห่วงแมวห่วงบ้านสารพัดจะเป็นทีนี้ อีลุงตุงนังไปหมดทีนี้ อนาคตตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร เขาก็สงสัยเนี่ย เกิดมาทำไมนะ ส่วนมากความคิดนี่จะเกิดที่ตอนทุกข์มากๆกูเกิดมาทำไมเนี่ย นะ มีตอนสุขมันก็ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่ เกิดมาจนจะตายอยู่แล้วยังหาสาระอะไรให้กับชีวิตไม่ได้เลยนะ มันจะเริ่มมีความสงสัยตามมาทีนี้ แต่ไม่ได้ฝึกจิตนะ ทีนี้ถ้าฝึกจิตไว้ก็นั่ง โลภะโทสะโมหะอันเบาบางลงไปนะกิเลสเบาบางลงไปมั่งแล้วรู้ทันมันมากขึ้นแล้ว นะต่อให้มันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่วุ่นวายไปกับมันนะ เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่เราฝึกเนี่ย นะ ตัวสภาวะทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสอนเราเองนะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอ๋อมันเป็นการทำงานธรรมชาติอย่างเงี้ยถ้าไปเห็นมันบ้างนะ ก็จะค่อยๆเข้าใจละยอมรับมันได้ ถ้ายอมรับความเป็นจริงที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาได้ก็เบาลงไปเยอะ นะมันจะปวดก็ดูมันเข้าไป มันจะต้องพลัดพรากจากใครก็แล้วแต่ก็ดูมันเข้าไปแค่นั้นมันจะไม่วุ่นวาย ไม่งั้นแล้วมันปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดนะใจเราเนี่ย นะเคยไปเยี่ยมคนแก่มาเยอะรู้ดี นะถ้าป่วยติดเตียง เป็นภาระของลูกหลานนานๆเข้าทีนี้ก็ โอ้ยความคิดมันสารพัดแล้วอยากตายไม่อยากอยู่แล้ว อยู่ไปก็เป็นภาระของลูกหลาน นะพอลูกเขาพูดอย่างนั้นหน่อยหลานเขาพูดอย่างนี้หน่อยน้อยใจทีนี้ กูมันไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> จะมีความรู้สึกนี้ขึ้นมานะจะตายก็ไม่ตายสักทีเลย <laughs> ไปเห็นหน้าหน่อยนี่ร้องห่มร้องไห้ลูกคนนั้นมาหากันน้ำตาไหลลูกคนนี้มาหากันน้ำตาไหล น้ำตาเข้าน้ำตาออก นะบ่งบอกถึงความอ่อนแอภายใน ทีนี้ถ้ามันมีสติสัมปชัญญะอยู่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะยอมรับความจริงได้ ใครก็จะพูดอะไรก็ไม่เก็บเอามาใส่ใจ แม้มันจะเผลอเก็บมามั่งแต่ก็จะมีสติรู้ทันแล้วก็วางได้เร็ว เนี่ยทุกข์ของชีวิตที่จะต้องเจอในอนาคตเตรียมใจเอาไว้ให้ดีๆยิ่งถ้าบางคนไม่มีลูกก็จะไปห่วงหลานแหละทีนี้ วุ่นวายกับลูกชาวบ้านเขาแล้วทีนี้ <laughs> ลูกของน้องมั่งลูกของพี่มั่งอะไร ส่งมันเรียนมาตั้งเยอะแต่มันไม่มาดูแลเรามั่งอะไรจะน้อยอกน้อยใจ <laughs> หมดเงินหมดทองมันตั้งเยอะแล้วทำไมมาใส่ใจสนใจเรามั่งเนี่ยนะ <laughs> มันจะรู้สึกงั้น เพราะฉะนั้นในคุณค่าภายในนี่ต้องเติมให้กับตัวเองนะ คุณค่าของชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่า อายุมากเท่าไหร่รวยแค่ไหนสถานะทางสังคมเป็นยังไงพอเอาเข้าจริงแล้ว มันเป็นแค่เรื่องของมายาคติทั้งนั้นนะ คิดเองเออเอง ทั้งนั้นนะ ของจริงไม่ได้มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นแหละ นะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนพอถึงวันหนึ่งก็จบเพแค่นั้นเองนะ ตอนนี้เราอาจจะมีอำนาจหน้าที่เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ช่างนะมีลูกน้องที่เกรงอกเกรงใจ นะจะไปไหนก็ คนเดินตามนะคอยต้อนรับนะ จะไปทำพิธีเปิดก็ลูกน้องยืนเป็นแผงอยู่ข้างหลังนะ พอถึงวันหนึ่งไอ้สิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปหมด นะเพราะฉะนั้นถ้าวางใจไม่เป็นโอ้ยทุกข์อยู่อย่างนั้น นะยิ่งมีมากก็ยิ่งทุกข์มากเนี่ยไอ้ที่เคยมีนี่แหละมันทำให้ทุกข์ถ้ามันไม่เคยมีก็ไม่ทุกข์หรอกมันจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมานะ อันนี้เรื่องภายนอกนะ ในเรื่องภายในก็ดูตัวเองนี่นะ เคยสงบพ้นไม่สงบก็ทุกข์นะ จิตมันสบายมาตั้งนานแล้วอยู่ๆโลภะโทสะอะไรก็โผล่ขึ้นมาเรานี่ปฏิบัติผิดหรือเปล่ามันถอยหลังหรือเปล่าเนี่ย นะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาเนี่ย นะการพวกนี้มันจะค่อยโผล่มานะ หรือไปทำอะไรผิดพลาดก็หน่อยก็เกิดความรู้สึกผิดขึ้นมานะ ไม่น่าจะไปพูดอย่างนั้นไม่น่าจะทำอย่างนี้อะไรนะมันจะโผล่ขึ้นมา หลอกล่อจิตอย่างนั้นแหละตราบใดที่ยังคิดว่ามีตัวเราอยู่นะ นะ อุปทานมันยังทำงานอยู่ นะ นี่ถ้ามันเห็นว่าอ้าวก็แก้การทำงานของกุศลอกุศลนี่มันทำงานอยู่ก็จะไม่วุ่นวาย นะก็ปล่อยมันทำงานไปดูมันอยู่เฉยๆนะ นะมันมาเดี๋ยวมันก็ไป นะจะยอมรับได้ง่าย นะมันไม่เป็นอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วในชีวิตเนี่ยนะไม่ป่วยโรคนี้ก็ป่วยโรคอื่นอยู่ดี นะมันไม่ซวยเรื่องหนึ่งก็ต้องไปซวยอีกเรื่องหนึ่งอยู่วันยังค่ำนะเป็นธรรมดาอย่างนั้น อย่าไปเอาอะไรกับมันนักหนา นะเพราะฉะนั้นก็ ฝึกตัวเอง อย่ามัวแต่ไปหลงโลกอยู่ โลกมันจะหลอกให้เราทุกข์หนักกว่าเดิมนะ เกิดมาก็ เป็นธรรมชาติมาอย่างนี้นะ แล้วก็ตายไปกลับคืนสู่ธรรมชาติอยู่แค่นี้แหละ นะมาจากธรรมชาติแล้วกลับสู่ธรรมชาติ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่ระหว่างทางนี่แหละที่มันไปเที่ยวหอบ เที่ยวแบกเที่ยวยึดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดเนี่ยนะ เวียนว่ายตายเกิดหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้นะ สั่งสมอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะ ทั้งดีทั้งชั่ว นะ วิบากกรรมก็ตามส่งผลต่อรูปต่อนามนี้ต่อขันธ์ห้านี้อยู่อย่างเงี้ยนะ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะเราก็จะทุกข์ซ้ำๆซักๆเหมือนเดิม ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้เลย นะวุ่นวายปั่นป่วนอยู่กับสิ่งที่ได้ที่มีอยู่นี่แหละนะถ้าไม่มีก็แล้วไปนะ ยิ่งถ้าเคยประสบความสำเร็จมามากๆเงี้ยนะ เคยยิ่งใหญ่มากเงี้ยนะพอถึงวันหนึ่งที่มันหายไปหมดเนี่ยโอ้ยมันเปรียบเทียบ มันทุกข์สาหัสสากรรจ์นะ แต่ถ้ามันไม่เคยมีอะไรมา มีมากับนิดๆหน่อยๆพอ ประคองชีวิตอยู่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะ ลูกก็ไม่มีหลานก็ไม่มียิ่งดีใหญ่ ไม่มีเรื่องต้องให้ทุกข์ ยิ่งจะไปคิดว่าถ้ามีแล้วมันจะมาดูแลเรานักหนา พอถึงวันหนึ่งเนี่ยก็เขาก็มีภาระหน้าที่ของเขานะ เขาอาจจะไม่มีเวลามาดูแลเราถ้ามีสตังค์หน่อยก็ไปทิ้งไว้ ที่เขารับดูแล ผู้สูงอายุ ในสลีทั้งหลายเลยนะ ซึ่งจะต้องจ่ายตังค์แพงๆถ้าไม่มีตังค์ก็ ไปโยนไว้สถานสงเคราะห์ที่ไหนสักแห่ง นะอยู่ไปนั่นเอง มีอะไรในสังคมยุคใหม่ก็เป็นอย่างนั้น นั่นให้รู้ว่าเราแค่มาเที่ยวชั่วคราวชาติหนึ่ง ชาติต่อไปจะไปไหนก็ไม่รู้นะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ชาติหน้าเนี่ย ภพภูมิไหนก็ไม่รู้นะ เราเตรียมพร้อมยัง ในการเตรียมพร้อมคืออะไรคือสั่งสมบุญไว้มากพอหรือยังจนกระทั่งมั่นใจว่าต่อให้ ไม่มีใครทำบุญอุทิศให้เราก็จะสามารถไปในสุคติภูมิได้นะ มั่นใจแล้วหรือยัง นะมันจะไปต่างประเทศนะ พาสปอร์ตมีหรือยังวีซ่า ผ่านไหม บางประเทศเขาต้องเช็คมีสตังค์ไหม เอา statement มายืนยันด้วยนะถ้าไปแถบประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายนะ กลัวจะไปแอบไปทำงาน เป็นผีน้อยประเทศโน้นประเทศนี้นะ ทีนี้ถ้ามันพร้อมหมดแล้วจะไปที่ไหนมันก็มั่นใจ ไปที่ไหนก็ไม่อดตาย นะไม่ต้องไปคอยหลบๆซ่อนๆอยู่ แค่นั้นเองทีนี้เหมือนกันถ้าเรามีบุญมากพอนะ ทั้งทานศีลภาวนาอะไรแล้วสั่งสมมามากพอแล้วนะมันจะไม่ วิตกกังวลกับอะไรเพราะมั่นใจตัวเองว่า ต่อให้ยังไม่หมดกิเลสยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ไม่ลงไปสู่ภพภูมิที่มันต่ำไปกว่ามนุษย์นี่ ไม่ไปสู่อบายภูมิอย่างเงี้ยนะ ต่อให้ไม่เชื่อนะพอถึงเวลาหนึ่งนะมันจะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมานะ ถ้าชาติหน้ามีจะไปเป็นอะไรวะเนี่ย บุญอะไรก็นึกไม่ออกสักอย่างไม่เคยทำเลยอย่างเงี้ยนะ นี่ไปไม่รอดนะ แล้วก็อย่าสันโดษในการทำบุญในการทำความดีนะทำมันบ่อยๆ ทำบ่อยๆไม่ได้แปลว่าทำมากๆนะ ทำบ่อยๆทำเท่าที่เราจะไม่เดือดร้อนเนี่ยนะทำให้มันเป็นนิสัย เป็นวาสนาที่เราสั่งสมเอาไว้เป็นบารมีแล้วแต่จะเรียก นะทั้งบารมีภายนอกบารมีภายในเนี่ยนะ บารมีภายนอกคืออะไรไปเกิดในมีสถานะที่ทางสังคมที่ดีวงตระกูลที่ เป็นที่รู้จักเป็นที่เกรงใจของคนอื่นนี่นะ มีทรัพย์สินเงินทอง มากพอนะที่จะให้คนอื่นเขาเกรงใจเราได้นะจะพูดจะคุยอะไรก็ คนมันก็ฟังอย่างนี้นะ นี่ก็เรียกมีบารมีอันนี้บารมีภายนอกนะ บารมีภายในคืออะไรนะ บุญทั้งหลายที่เราทำอยู่นั่นแหละ จะพูดจะจาอะไรก็คนเชื่อถือเห็นไหม สังเกตไหมคนไม่มีบารมีเนี่ยพูดอะไรก็ผิดไปหมดนะ <laughs> นะ จะพูดอะไรเขาไม่มีใครฟังไม่มีใครเขาอยากทำตาม จะสอนลูกสอนหลานมันก็ไม่ฟังอย่างนี้นะ นี่ทุกคนมีบารมีเนี่ย พูดเรื่องเดียวกันนั่นแหละ แต่วิธีการพูดต่างกันนะวิธีการสื่อสารต่างกันอย่างนี้นะ พูดออกมาแล้วคนมันฟังคนมันเกรงใจ คนมีบารมี จะไปไหนก็ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนนะ มีคนคอยช่วยเหลือดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคนมีบารมีนะ จะพูดจะจาอะไรพร้อมที่จะมีคนช่วย เหลือประคับประคองเนี่ยนะ บางคนพูดในตายก็ไม่มีใครฟังไม่มีใครได้ยินเสียง นะมันขาดบารมี ทำอะไรก็ล้มลุกคลุกคลานพอจะสำเร็จก็พังอีกแล้วนะเดี๋ยวก็มีอุปสรรคโน่นนี่นั่นโผล่เข้ามาเนี่ย คนไม่มีบารมีไม่มีบุญเก่าหนุนเสริมอยู่ สังเกตไม่ใช่เฉพาะคนนะหมาแมวนะทำไมบางตัวมันเกิดมาเพื่อเป็นจ่าฝูง นะทำไมบางตัว มันกระจอกงอกง่อย คนก็เหมือนกันนะดูดิ มันเกิดมาในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเลยนะตัวเองก็ทำตัวให้ไม่มีสาระอะไรเลย จะเดินจะเหินจะพูดจะจาก็มีแต่คน ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่มีใครเขาเชื่อฟังอะไรเงี้ยนะ ทำไมเกิดมาได้กระจอกงอกง่อยขนาดนั้นก็ไม่รู้ นะทำไมบางคน จะเดินจะเหินจะพูดจะจาบุคลิกภาพ สิ่งที่แสดงออกมาทางกายเนี่ย มันบ่งบอกถึงคนที่ไปมีบุญเก่ามันมีอำนาจมันมีสิ่งที่ไปดึงดูดคนอื่นให้เขาหันมามองให้เขาหันมาฟังอะไรเงี้ย ทำไมบางคนเป็นอย่างนั้น กิริยาอาการที่เดินกิริยาการที่พูดที่แสดงออกสง่างามเงี้ยนะ ทำไมบางคนเป็นอย่างนั้นนะอันนี้บุญเก่าทั้งนั้นนะที่มันหนุนอยู่นี่ นะไม่ใช่เพราะพ่อแม่รวยนะ นะไม่ใช่เพราะว่าเกิดในตระกูลดีนะ เกิดจากสิ่งที่ตนสั่งสมมานั่นแหละนะอีตอน เกิดมาก็อาจจะไม่มีอะไรเลยนะ ฐานะยากจน นะครอบครัวก็ โนเนมไม่มีใครรู้จักเนี่ยนะ ตระกูลไม่มีใครรู้จักเนี่ยนะ แต่เขาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง นะจนกระทั่งเป็นที่รู้จักกว้างขวางประสบความสำเร็จได้ มันไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง ถ้าขาดอะไรก็เติมสิ่งนั้นเข้าไปยิ่งตอนนี้นะถ้าทำอะไรก็ติดขัดไปหมดมีแต่เรื่องปวดหน้าปวดหัวโผล่มาในชีวิตเนี่ย มันชักจะเริ่มหมดบุญแล้วบุญเก่าที่มันส่งเสริมมา นะทำอะไรดีทำบุญบ่อยๆเอาละถ้าสมมติว่า ก็ฉันเชื่อ เทพองค์โน้นองค์นี้ไปบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่นะสายมูทั้งหลายนะจะเชื่อก็เชื่อไปแต่ให้รู้ว่า พระเจ้าสอนเรื่องกรรมนะเมื่อคืนเราฟังเรื่องกรรมกันอยู่ นะ ถ้าเราทำกรรมดีเอาไว้เดี๋ยวผลแห่งกรรมดีก็ส่งผล ทำกรรมชั่วเอาไว้ผลแห่งกรรมชั่วมันก็ส่งผล แต่ชีวิตมันย่ำแย่กันไปว่า นะตัวผลแห่งกรรมดีมันชักจะหมดแล้วผลแห่งกรรมชั่วกำลังส่งผลอยู่แค่นั้นเอง แล้วทำยังไงก็ทำดีให้เยอะๆแค่นั้นเองทำบ่อยๆ ทั้งทางกายวาจาใจ จะทำดีได้ก็มีสติสัมปชัญญะนะ แต่มันขาดสติสัมปชัญญะทำมากก็ได้น้อยนะ ทำด้วยความโลภโมโทสัน นะท่านมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยต่อให้ทำน้อยมันก็ได้มาก ทำด้วยสภาพจิตนี่เป็นกุศลจริงๆนี่นะ มันก็จะเป็นอย่างนั้น นะให้พ่อสังเกตดูตัวเองให้ดีแล้วจะค่อยเข้าใจ นะสิ่งที่พระเจ้านำมาสอนไม่ใช่เรื่อง ปรัชญาลึกล้ำอะไรที่ไหนมันเป็นเรื่องวิถีชีวิตของมนุษย์นะที่สามารถ เข้าถึงได้ นะทุกคนสามารถทำได้ทั้งนั้น โง่ขนาดไหนก็ทำได้บอกงั้นนะ เพราะพระเจ้าทรงแสดงธรรม แก่บุคคลทุกประเภทนะ แล้วแต่กำลังของสติปัญญาของตัวเอง นะอันอะไรที่เราพอจะทำได้ตอนนี้ลงมือทำแค่นั้นเอง นะโดยเฉพาะ มันไม่ใช่แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะให้ทานอย่างเดียวมันไม่จบนะ ถ้ามันไม่มีภาวนานะไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ทำแบบโง่ๆไปตามเรื่องพาไปทำไหนกูก็ไปตามเรื่อง ไม่รู้มันถูกหรือมันผิด เพราะฉะนั้น ทานศีลภาวนาไปด้วยกันแค่นั้นเอง ให้ทานอย่างฉลาดรักษาศีลอย่างเข้าใจ นะภาวนาให้มันถูกต้องนะ ทานไปด้วยกันได้นะ ทำน้อยมันก็ได้มากเอง ถ้ามันไม่เข้าใจเนี่ยทำมากก็ได้น้อย นะทำไปก็ทุกข์ไปทำไปก็ ความโลภครอบงำใจอย่างนี้นะ มันทำมากก็เลยได้น้อยแค่นั้นเอง นะเหมือนกันภาวนาเนี่ยก็มาพยายามทำความเข้าใจเขาว่าไอ้ที่เรามานั่งอยู่นี่นั่งเพื่ออะไร นะไม่ใช่มานั่งหลับหูหลับตาส่งเดชไปเรื่อยเขาพานั่งก็นั่งเขาพาเดินก็เดินอยู่แค่นั้น นะให้มันรู้ทันว่าไอ้ที่เราทำอยู่นี่ ทำยังไงทำเพื่ออะไร มันมีวิธีการยังไงนะจะวางใจยังไงจะปรับใจยังไงอะไรเนี่ยให้มันรู้เท่าทัน ทำด้วยความเข้าใจ ถ้ามันเข้าใจแล้วนี่ต่อให้มันเจออุปสรรคปัญหาอะไรที่มันจะโผล่เข้ามาเนี่ย มันก็จะวางใจได้อย่างถูกต้องแค่นั้นเอง มันเลยกลายเป็นว่าทุกเรื่องราวทุกปรากฏการณ์ ทุกประสบการณ์ของชีวิตเนี่ยมันกลายเป็นการศึกษาไปทั้งหมด ไม่ใช่แค่เรื่องคาดเดาเอาคิดเอาเองไม่ใช่อย่างนั้น มันจะสามารถสัมผัสผลของการ ฝึกฝนตัวเองเนี่ยได้พิสูจน์ทราบได้ด้วยตัวเอง นะไม่ใช่แค่เรื่องคิดเอาเองมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะยิ่งเกิดความมั่นใจมากขึ้นมากขึ้นในการทำความดีของตัวเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน